สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็กำลังเดินทางไปวันเกิดเพื่อนอีกคนนึงนะคะ วันเกิดครบรอบ ห้าสิบ ปีค่ะ ว่าวันนี้ก็จะมีเรื่องมา เล่าให้ เพื่อนๆได้ฟังเนาะ คือ คือเพื่อนนี่ก็ ก็ค่อนข้างก็สนิทเนาะ ก็สนิทก็ ก็นับถือกันเป็นพี่เป็นน้องก็ว่าได้เนาะ ทีนี้แกแกเช่าบ้านอยู่อีกเมืองหนึ่ง แกเช่าบ้านอยู่อีกเมืองหนึ่งเนาะ ทีนี้แกก็ย้ายไปอยู่อีกเมืองหนึ่ง แกไม่ได้บอกให้เราเรารู้แกไม่ได้บอกแกไม่ได้แจ้งให้เราทราบเนาะ แกก็บอกว่าเออพี่ล้อมเชิญ กินข้าวที่บ้านนะกับแฟน เราก็ ตอบรับทันทีเลยโอเคจ้ะเจอกันวันเสาร์ว่ะ เจอกันวันเสาร์ ก็พอไป พอล้อมกับแฟนขับรถไป ก็ได้ถือโอกาส ถ่ายภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูด้วยเนาะ แต่วันนั้นก็ ก็โชคดีเป็น คือโชคดีมากเลยคือคือเราบอกว่าคุยกับแฟนเราบอกว่าเออก็ ออกบ้านแต่หัวค่ำหน่อยออกบ้านตะวันหน่อยพอดีน้องเขาก็เชิญเอ่อห้าโมงเย็นเนาะ ห้าโมงเย็น เราก็ออกประมาณเอ่อ สามโมงครึ่งอย่างเงี้ยเราออกสามโมงครึ่ง ก็เผื่อได้มีอะไรได้ ได้หยิบจับช่วยช่วยกันเนาะว่าเออจัดงาน วันเกิดครบรอบห้าสิบปีก็แขก เยอะแยะมากมายเผื่อเขามีอะไรที่จะ เราเราจะช่วย ได้เนาะ แฟนก็โอเคพากันไป พอไปเราก็ไปบ้านเก่าบ้านเก่าที่เพื่อนเคยอยู่เนาะ พอไปถึงปุ๊บก็อุ้ยเงียบ มันเงียบมากมันเหมือนแบบมันเหมือนบ้านไม่ ไม่มีงาน เราก็ไปส่อง ไปส่องกระจกดูเนาะประตูบ้านก็ล็อกไปส่องกระจกดู แต่รถแต่รถข้างบ้านเนี่ยจอดไว้เต็มเลยนะคะ แล้วแฟนก็ถามว่าเออรถสี สีเขียวตองอ่อนเนี่ยเป็นของใคร แต่ก็ฉันไม่คุ้นเนาะ เมื่อก่อนน่ะน้องเขาเคยขับรถสีนี้นะแต่เขาเปลี่ยนละเปลี่ยนมาเป็นสีขาวแต่ตอนนี้ฉันไม่รู้เนาะ ก็เปลี่ยนมาเป็นสีขาวละแล้วก็ว่า ทำไมไม่เห็นมีรถสีขาวจอดเลยมันจะมีรถสีแดง มันจะมีรถสีแดงแล้วก็รถ สีสีเขียวตองอ่อนแล้วก็สีสีตะกั่ว สีตะกั่วนี่สองคันสีน้ำเงินนี่คันหนึ่ง แล้วก็สีสีแดงคันหนึ่งแล้วก็สี สีเขียวตองอ่อนคันหนึ่ง สีดำคันหนึ่ง จอดเต็มเลยค่ะเราก็คิดว่าเออสงสัยแขกเขาอ่ะไปเดินเล่นหรือเปล่าโน่นนี่นั่นก็คุยกับแฟนนะ แฟนก็บอกไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว เรามาผิดบ้านแล้วก็บอกไม่นะไม่ผิดเขาอยู่ที่นี่เราก็ยืนยันนะว่า เ, เพื่อนเรานะเคยอยู่ที่นี่ เราก็ไปมาหาสู่กันบ่อยเนาะ ไปมาหาสู่กันบ่อยว่าเออ ทีนี้ก็ เเราก็โทรไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่ง เราก็บอกว่าเฮ้ยบ้านงานเขาอยู่ตรงไหนนะเขาบอกอ๋ออยู่เมืองนั้นเมืองนี้เรากับแฟนก็รีบปืดไปเลย ก็ มาถึงเวลา ตามเวลานัดหมายพอดีค่ะ เขานัดเราห้าโมงเราก็มาถึงบ้านงานห้าโมงพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ค่ะคืออุปสรรค อุปสรรคมีไว้ให้ข้ามเนาะ เราก็ไม่ได้หงุดหงิดไม่ได้อะไรไม่ได้เสียใจไม่ได้พูด พอเข้ามาถึงงานแล้วก็ปึ๊ดเข้าไปเลยห้องครัวว่าเขามีอะไรให้เรากินบ้างแต่ปกติถ้าเราไปงานน่ะ เราจะเข้าครัวไม่ได้นะคะเราจะแต่งตัวสวยไปนั่งหน้าซ้อนหลอนอยู่ตามโต๊ะตามอะไรนั่นแหละแต่นี่เราก็เข้าครัวมาเลยว่าเออแม่ครัวเขามีอะไรกินบ้าง ก็มาเห็นส้มตำเนี่ยก็โอ้ใช่เลยอาหารโปรดอย่างอื่นนี่เราไม่ต้องไปพูดถึงละถ้ามีส้มตำเนาะคืองานนี้ก็คือเสร็จเลย ล้อมเป็นคนที่ว่าชอบกินนะส้มตำแล้วก็ตำแครอทอะไรพวกนี้ขึ้นชื่อว่าตำตำเนี่ยจะชอบ เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยอาหารฝรั่งนี่อยากจะกินเนาะเห็นเขาได้กินได้อยากจะกินบ้างนึกนู่นนี่นั่นพอมาอยู่ บ้านเมืองเขาจริงๆเนี่ยโอ้โหไม่เอาใส่ปากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ได้มีส้มตำมีอาหารของเราเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยค่ะ เราเข้าไปข้างในกันเลยเนาะ ก็ ล้อมเองก็จะปิดเสียงเนาะเสียงมันดังมากอะไรมากมีเพลงมีอะไรด้วยทีนี้ล้อมก็ มาอัดมาอัดเสียงตัวเองทับอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ไม่อยาก ข้างในงานก็ทั้งเสียงเพลงทั้งเสียงคนก็เจียวจ้าวเนาะ ล้อมก็เลยว่าเออปิดเสียง ปิดเสียงเอา เอาเอาเสียงตัวเองมามาพูดทับอันนี้คือจะปลอดภัยกว่าเนาะ เขาก็ดูดูงานดูในเข้าไปดูในงานกันค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ จะมาอัปเดตประมาณนี้แค่นี้นะเพื่อนๆวันๆมาดามได้ทำอะไรไปไหนมาไหนก็ จะลงคลิปลงอะไรให้ดูเรื่อยๆเนาะก็ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ ได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ได้ชมกันเรื่อยๆเนาะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย